นอกจากคำถามเรื่องการปฏิรูปสงฆ์แล้วช่วงนี้พุทธศาสนิกชนเองก็ถูกตั้งคำถามเช่นเดียวกันนะคะเรื่องการนิยมทำบุญตามที่ต่างๆและดูเหมือนจะต้องการทำบุญเพื่อหวังผลประโยชน์หรือตรงกับสิ่งที่เรียกว่าพุทธพาณิชย์ค่ะคุณวิภาปิ่นแก้ววันนี้ลองไปสำรวจวัดหลายๆแห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครย่านนนทบุรีย่านถนนวิภาวดีรังสิตนะคะเพื่อสำรวจจุดที่แต่ละวัดมีจัดไว้เพื่อให้เป็นสถานที่ทำบุญค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจวัดแรก พบจุดให้ทำบุญกว่า 10 จุดภายในวัด ด้านหน้าวัดมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำ อธิบายความศักดิ์สิทธิ์ สอดคล้องกับแนวคิดความเชื่อแต่ละจุด เมื่อทำบุญจุดไหนจะได้รับโชคลาภด้านใด หรือหมดเคราะห์อย่างไร ชุดทำบุญปัดตัว แก้ปีชง เจ้าหน้าที่ระบุว่าเพิ่งมีเพิ่มเมื่อต้นปีที่ผ่านมา รองรับคนที่ต้องการแก้ปีชงที่วัดแห่งนี้ ลอยดวงประทีปตามวันเกิด เพื่อขอพรและเป็นสิริมงคล ชุดละ 99 บาท จุดบริการให้แลกเงิน ก็มีเจ้าหน้าที่นั่งประจำ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่มาทำบุญ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง ภายในตู้นี้ มีราคาตั้งแต่ 100 บาท ไปจนถึงหลายหมื่นบาท ให้คนเช่าบูชา อีกวัดที่ทีมข่าวลงไปสุ่มตัวอย่างรูปแบบการทำบุญ ด้านหน้าวัด พบจุดทำบุญ ซื้อหญ้าให้โคกระบือ มีตู้รับบริจาคตั้งอยู่ มีป้ายแสดงราคาติดที่ตู้บริจาค ระบุเครื่องสังฆทาน 100 บาท ถัดมาเป็นตู้ทำบุญ ร่วมบริจาคทำบุญช่วยเหลือต่างๆ ตั้งติดเรียงรายกันหลายตู้ ใกล้กันมีตู้ ATM ตั้งอยู่ จากการสอบถามผู้ที่มาทำบุญที่วัด มีความเห็นคล้ายกันว่า เป็นสิ่งที่ดีที่ในวัดมีจุดให้ร่วมทำบุญหลากหลายตามความต้องการ
ก็สำหรับคนที่ทำงานอยู่ในเมืองเงี้ยค่ะก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะเพราะว่าเราก็จะได้ไม่ต้องแบบเดินทางไปไกลๆไปหลายๆที่ค่ะก็ถือว่ามาที่เดียวแล้วก็ได้ทำทุกอย่างครบถ้วนนะคะ
มาหากินใช่ไหมฮะพวกผมก็แอนตี้เหมือนกันแต่ว่าถ้าการทำบุญนะสำหรับผมการทำบุญแล้วถ้าคุณคิดว่าทำบุญแล้วคุณก็อย่าไปหวังสิ่งอะไร ทำบุญด้วยความสบายใจ เราอย่าไปคิดว่าเขาจะไปทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าคุณคิดแค่อย่างนี้คุณก็อย่าทำบุญเลย
ภิกษุรูปนี้ระบุว่าคนเข้าวัดส่วนใหญ่ต้องการทำบุญเพื่อให้จิตใจดีขึ้น แต่ละคนต้องการทำบุญในลักษณะแตกต่างกันตามความเชื่อของบุคคล ทางวัดจึงมีจุดร่วมทำบุญหลากหลายตามความต้องการของคนที่มาทำบุญ
คือความรู้สึกของคนไม่เหมือนกันนะ ระดับความรู้สึกของคนความเชื่อของคนไม่เท่ากันดังนั้นวัดก็พยายามปรับทุกอย่างให้มันเข้ากับภาวะความต้องการของคนทีนี้เมื่อเขาเข้ามาแล้วก็ให้เขาให้ทำให้เขาคิด ว่าทุกอย่างที่เนี่ยมันเป็นสื่อดึงคนเข้ามาทำบุญมาทำความดีเพราะคนน่ะ ที่มาเนี่ยเพราะมีความทุกข์เพราะบุญเขาน้อยลงจะต้องมาเสริมเพิ่มเติมบุญ
<laughs> ความเชื่อความศรัทธาของคนหลากหลายทำให้วัดส่วนใหญ่ในเมืองต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเพื่อจูงใจให้คนเข้าวัดทำความดี แต่สิ่งสำคัญวัดทุกวัดเป็นสถานที่ที่พัฒนาจิตใจให้ทุกคนเป็นคนดี วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน